กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาคนไทยเดือดจัดเลยครับคุณผู้ชมเมื่อมีคลิปของพระจากประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยแหละครับมาเที่ยวปราสาทของไทยและมีการถ่ายรูปซึ่งคาดกันว่าการถ่ายคลิปครั้งนี้เป็นการทำคอนเทนต์เพื่อยั่วยุคนไทยโดยในคลิปครับมันถามกันว่าถ่ายอะไรพระรูปนั้นก็บอกว่าถ่ายสัตว์แต่พอดูรูปซูมรูปกลับเป็นรูปของทหารของไทย
วางกันกำลังเท่าไหร่นี่
អូ អឺ កាមេរ៉ានេះសម្រាប់ថតមនុស្សខ្ញុំ ចិតសិប ពីររយ
ចុះបីរយនេះ
នេះ ចិតសិប បីរយ នេះសម្រាប់ថតសត្វ
សត្វណាសត្វ
ខ្ញុំនេះមកមើលរូបសត្វនេះខ្ញុំនេះខ្ញុំសត្វនេះសត្វនេះសត្វពាហនៈខ្ញុំស្មាទៅផ្ដាំបន្តិចមកហើយកុំកុំខ្លាចថតថតទៅទឹកដីយើងទេយើងមិនហ៊ានវាយលោកទេវាយនេះឲ្យដាក់មកហ្នឹងហើយ។
ហ្នឹងហើយ។
โดยในเพจชุมชนคนสุรินทร์ครับมีการโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความที่ว่าไม่มีใครกล้าตีหัวพระหรอกสรุปสั้นๆว่าพระกำลังโชว์การซูมของกล้องที่ใช้ถ่ายรูปทั้งสองกล้องแต่กล้องที่สองนี่พระบอกว่าใช้ถ่ายรูปสัตว์เพราะซูมได้ไกลมากแล้วก็เรียกคนมาถามดูรูปสัตว์ในกล้องพอขยายภาพแล้วเป็นรูปทหารไทยนั่นคือรูปสัตว์ที่พระพูดถึงพร้อมบอกว่ามาถึงแล้วไม่ต้องกลัวที่จะถ่ายเพราะไม่มีใครกล้าตีหัวพระหรอกแฮชแท็กปราสาทตาเมือนธมแฮชแท็กไม่กล้าตีหัวพระขณะที่เพจยังบอกอีกนะครับว่าบางเรื่องก็อยากปล่อยผ่านนะแต่บางครั้งความกวนตรีนก็ทำให้นะเพจไม่ได้ไปคิดอะไรหยุ่มหยิมมากมายบางเรื่องก็ถือว่าเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆเอาคืนกันไปมาแต่เรื่องนี้ดูที่สมณะสารรูปดูที่วาจาแล้วมันน่าจุดๆๆสักที
ถ่ายอยู่ถ่ายได้แต่ที่ไลฟ์สดไง มาคือไม่ใช่ไลฟ์สดไง บางบางไลฟ์สดไลฟ์สดมันอยู่ไลฟ์สดไลฟ์สดมันบักออกบ้าน กล้องจะไลฟ์สด
อย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองออกมาบอกแล้วว่าสำหรับการจัดระเบียบการท่องเที่ยวแม่ทัพภาคที่สองบอกว่านักท่องเที่ยวทุกชาติสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้แต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของไทยหากมีการก่อกวนหรือมีเรื่องชกต่อยจะสั่งปิดปราสาททันทีหนึ่งสัปดาห์เพื่อจัดระเบียบใหม่และขณะนี้มีตำรวจภูธรภาคสามมาสนับสนุนกองร้อยควบคุมฝูงชนและเจ้าหน้าที่ทหารพรานเข้ามาช่วยในพื้นที่และคัดกรองอาวุธต่างๆก่อนเข้าไปยังตัวปราสาทพร้อมยืนยันว่าขณะนี้มีแผนรองรับและแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วแต่ปัจจุบันยังมองในแง่ดีว่าไม่มีเหตุการณ์อะไร ทางกัมพูชาขอไม่ให้เราเนี่ยปิดปราสาทตนก็ได้พูดคุยกับทางพลตรีเนียวงผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สี่สิบสอง ของกัมพูชาซึ่งมีการเน้นย้ำว่าต้องควบคุมคนของตัวเองให้ได้หากคุมไม่ได้ก็จะปิดปราสาทหรือเข้ามาป่วนทำอะไรที่มันน่าเกลียดแสดงเชิงสัญลักษณ์ถือว่าคุมคนของตัวเองไม่ได้ตนจะสั่งปิดเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายและย้ำไปแล้วว่าให้กัมพูชาคัดกรองนักท่องเที่ยวเช่นป้ามหาภัยกลุ่มฮาร์ดคอร์ไม่อยากให้ขึ้นมาโดยจำกัดนักท่องเที่ยวไม่เกินวันละหนึ่งร้อยคนแม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่ากองทัพไม่นิ่งเฉยแต่การเมืองก็ว่ากันไปแต่เราดูในเรื่องความมั่นคงกรณีที่ทหารเหยียบกับระเบิดก็เป็นอีกกรณีที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาแม้ว่าทางกัมพูชาจะออกมายืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้วางทุ่นระเบิดแต่เราก็รู้ดีว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นอย่างไรเขาก็พยายามจะดิ้นให้มันหลุดเพราะหากกระทรวงการต่างประเทศของไทยเดินหน้าเรื่องนี้แบบเต็มที่ก็จะสร้างความเสียหายกับศักดิ์ศรีของประเทศกัมพูชาเช่นกันจึงเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องดำเนินการแต่ในส่วนของทหารก็ได้มีการดำเนินการประท้วงไปแล้วแต่หลังจากนี้จะไม่ใช้การเดินลาดตระเวนแบบเก่าไม่เอาลูกน้องไปเสี่ยงแต่จะใช้รถไถหากเหยียบระเบิดก็ให้ระเบิดไปและจะดำเนินการตรวจสอบพื้นที่อื่นๆด้วยว่ามีอีกหรือไม่นอกจากนี้ยังมีมาตรการที่เราจะดำเนินการต่อไปที่จะประท้วงให้ประชาคมโลกได้ตำหนิและวิจารณ์กับประเทศที่ขัดต่ออนุสัญญาออสตาวาและตบัดสัตว์ข้อตกลงที่ทำร่วมกันไว้แม่ทัพภาคที่สองยังระบุอีกนะครับว่าสำหรับการขอความร่วมมือประเทศลาวเพื่อกดดันกัมพูชาเรื่องการตัดท่อน้ำเลี้ยงเช่นน้ำมันยุทธภัณฑ์ที่จำเป็นทางด้านทหารนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลซึ่งได้หารือและแจ้งไปยังหน่วยเหนือได้ร่วมกันดูปริมาณที่เคยนำเข้าถ้ามีมากกว่าเดิมก็เป็นสิ่งผิดปกติสำหรับมาตรการการรักษาความปลอดภัยของทหารช่างที่เข้าไปก่อสร้างถนนนั้นแม่ทัพภาคที่สองระบุว่ามีชุดรักษาความปลอดภัยในทหารช่างอยู่แล้วสำหรับแนวสร้างถนนเราไม่ทราบว่ากับระเบิดอยู่ตรงไหนบ้างแต่จะทำไปตามเส้นเขตแดนเพื่อส่งกำลังบำรุงและนำกำลังเข้าไปลาดตระเวนซึ่งเป็นแนวทางในการสร้างความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างดีที่สุดและเร็วที่สุดแม่ทัพภาคที่สองยังกล่าวอีกนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะสำเร็จอย่างยั่งยืนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะแนวความคิดของผู้นำเขมรเป็นหลักว่าจะคุยกันอย่างไรเพื่อให้เจอกันในจุดที่เหมาะสมเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้อย่างยั่งยืนขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่สองยังกล่าวถึงบุคคลที่จะมารับช่วงเป็นภาคที่สองคนต่อไปโดยยืนยันว่าต้องมีบุคลิกเป็นผู้นำทำหน้าที่ให้ดียิ่งและเป็นหลักให้กับประเทศชาติประชาชนและลูกน้องตนเชื่อมั่นว่าผู้บัญชาการทหารบกจะเลือกคนที่ดีทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศในขณะที่ตนก็จะอยู่เบื้องหลังคอยช่วยงานในฐานะพลเมืองที่ดีและมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาในช่วงรอยต่อ